สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่องเจสักชาแนลวันนี้ผมก็มีข่าวฟุตบอลมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ โรนัลโด้บาดเจ็บเลือดอาบเกมรับใช้ทีมชาติโปรตุเกส คริสเตียโน่ โรนัลโด้สตาร์สังกัดสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้รับบาดเจ็บเลือดนองหน้าและมีอาการมึนงง หลังเกิดการปะทะอย่างรุนแรงระหว่างเกมยูฟ่า เนชันส์ลีก โดยท้ายที่สุดทัพฝอยทองเป็นฝ่ายถล่มเอาชนะสาธารณรัฐเช็กขาดลอย 4-0 โรนัลโด้จมูกแตกเลือดอาบเมื่อเข้าปะทะกับโทมัส วาสลินายด่านของเช็ก ทั้งคู่ชนกันในขณะที่โรนัลโด้พยายามจะยิงลูกครอสในกรอบเขตโทษในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขัน ดาวเตะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดล้มลงไปกองกับพื้นและต้องรับการปฐมพยาบาลอยู่ค่อนข้างนาน มีการให้โรนัลโด้ไปทดสอบการกระทบกระเทือนสมอง ทีมแพทย์ของโปรตุเกสทำแผลที่จมูกที่แตกของเขา จากนั้นพวกเขาก็นำกองหน้าในตำนานไปล้างเลือดที่เหลืออยู่ข้างสนาม เนื่องจากผู้เล่นไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นในชุดที่เปื้อนเลือด แต่ที่สุดแล้วสามารถเล่นต่อจนจบเกมก่อนจะกลับมาเล่นภายใต้ผ้าปิดห้ามเลือดจนจบ 90 นาที ทั้งนี้รายงานระบุว่าแม้ CR7 จะเจ็บจนมีภาพเลือดอาบหน้าหวาดเสียว แต่อาการดังกล่าวไม่ได้มีความรุนแรงมากแต่อย่างใด และคาดว่าเจ้าตัวจะสามารถลงเล่นในเกมเนชั่นลีกเกมถัดไปที่ทัพฝอยทองจะดวลกับสเปนในคืนวันอังคารนี้ได้ ขณะที่โปรแกรมถัดไปหลังจากนั้นกับทัพปีศาจแดง ทีมของเอริค เทน ฮากจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคมนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ